ก็เรือนจำจังหวัดพังงาเราก็ได้ประสานงานกับศาลจังหวัดพังงานะครับ โดยมีผู้ที่เข้าข่ายเนี่ยจำนวน สี่สิบสอง รายนะครับ เราได้ส่งรายชื่อให้กับศาลเพื่อไปตรวจสอบแล้ว ในเบื้องต้นในวันนี้นะครับศาลได้มีหมายปล่อยตัว ออกมาแล้ว สอง ฉบับนะครับ ซึ่ง สอง ฉบับนี้รายหนึ่งตรวจสอบแล้วปล่อยตัวไปก่อนได้รับพระราชทานอภัยโทษไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับอีกหนึ่งรายที่ออกหมายปล่อยเนี่ย ตัวถูกคุมขังอยู่ที่ เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานี ซึ่งเราเรือนจำเนี่ยจะส่งหมายปล่อยเนี่ยไปให้เรือนจำสุราษฎร์ธานีดำเนินการต่อไปนะครับ สำหรับส่วนที่เหลืออีก สี่สิบ รายนี้นะครับ อยู่ระหว่างขั้นตอนที่ศาลจังหวัดพังงา กำลังตรวจสอบพิจารณา ดำเนินการต่อไปครับ ส่วนใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาเนี่ยเราจะไม่มีคดีเกี่ยวกับกัญชาโดยเฉพาะอาจจะมีพ่วงคดียาเสพติดประเภทอื่นมาด้วยนะครับ กัญชานี่จะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีครอบครองอะไรเนี่ยครับ เกี่ยวกับกัญชาก็ก็จะได้ปล่อยเฉพาะเฉพาะในส่วนของกัญชาครับคดี ในเรื่องอื่นก็จะยัง ยังยังต้องดำเนินการต่อไปครับ
ที่มาจากไอ้นั้นเลย ฝึกอาชีพอะ
ในส่วนของผู้ถูกคุมความประพฤติ ที่คุมความประพฤติในคดีกัญชานะคะมีที่นี่มีสองศาลนะคะมีศาลจังหวัดพังงาและก็ศาลจังหวัดตะกั่วป่าในส่วนของศาลจังหวัดพังงามีผู้ถูกคุมความประพฤติในคดีกัญชาเนี่ยจำนวนสิบรายนะคะในส่วนของจังหวัดตะกั่วป่าที่สั่งคุมประพฤติมีจำนวนเจ็ดรายค่ะคือทั้งนี้หลังจากที่พรบ ปลดล็อกกัญชานะคะศาลได้มีหนังสือมาสอบถามสำนักงานว่าในส่วนของการคุมประพฤติของสำนักงานเนี่ยมีคดีกัญชาจำนวนกี่รายนะคะ แล้ว สำนักงานก็ได้ตรวจสอบนะคะทั้งหมด ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นศาลก็จะมีคำสั่งให้ พ้นจากการ พ้นจากการคุมประพฤติอะค่ะ คือวันนี้จากการที่มีการรับรายงานตัวที่ศูนย์ตะกั่วป่านะคะก็ได้แจ้งไปแล้วจำนวนสองรายนะคะแล้วในส่วนจำนวนที่เหลือนะคะทางหลังจากที่ศาลมีหนังสือให้พ้นจากการเป็นผู้กระทำผิดนะคะทางสำนักงานก็จะแจ้งผู้ถูกคุมทั้งหมดอะค่ะ ค่ะหลังจากนี้เขาก็ไม่ต้องมารายงานตัวแล้วก็ไม่ต้องทำงานบริการสังคมแล้วค่ะเขาไม่ต้องเขาให้เขาพ้นจากการกระทำความผิดไปเลยอะค่ะ ค่ะ
ที่มาจากไอ้นั้นเลย